ถึงแม้โลกันตริกนรก อันโล่งโถงไม่มีอะไรปิดกั้น แต่มืดมน หาการเกิดแห่งจักขุวิญญาณไม่ได้ อันแสงสว่างแห่งดวงจันทร์และดวงอาทิตย์อันมีฤทธิ์อานุภาพอย่างนี้ ส่องไปไม่ถึงนั้น แม้ในที่นั้นแสงสว่างอันโอฬารจนหาประมาณมิได้ ยิ่งใหญ่กว่าอานุภาพของเทวดาทั้งหลายจะบันดาลได้ ก็ได้ปรากฏขึ้นเหมือนกัน สัตว์ที่เกิดอยู่ในที่นั้นจะรู้จักกันด้วยแสงสว่างนั้น พากันร้องว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายเอ๋ย ผู้อื่นอันเกิดอยู่ในที่นี้นอกจากเรา ก็มีอยู่เหมือนกันดังนี้ และหมื่นโลกธาตุนี้ก็หวั่นไหวสั่นสะเทือนสะท้านแสงสว่างอันโอฬารจนหาประมาณมิได้ ได้ปรากฏขึ้นในโลก เกินกว่าอานุภาพของเทวดาทั้งหลายจะบันดาลได้ดังนี้